สวัสดีครับทุกท่านยามค่ำครับมาส่งทุกท่านเข้านอนคืนนี้ขอให้เพื่อนๆจาก Facebook ตลอดจนผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube นะครับ มีความสุขยามค่ำกับครอบครัวที่บ้าน ส่วนท่านใดกำลังเดินทางต่างจังหวัดหรือกำลังขับรถจากต่างจังหวัดเข้ากรุงเทพมหานครนะครับ ขอให้ทุกท่านเดินทางถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพทุกท่านนะครับค่ำคืนนี้ผมจะพาทุกท่านมาชมพระรอดหนองมนกุวัดหนองมนจังหวัดลพบุรีเนื้อชินตะกั่วสนิมแดงนะครับ เราก็จะมาดูสภาพ ความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระกันแบบคร่าวๆนะครับทุกคลิปนะครับผมจะย้ำเสมอนะครับต่างคนต่างมุมมองต่างความคิดนะครับอยากให้ผู้ติดตามและผู้เยี่ยมชมทางช่องทาง YouTube คิด วิเคราะห์และแยกแยะตามนะครับผมออกมาให้แนวทางเกี่ยวกับสภาพความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระนะครับ ให้องค์พระและหลักธรรมชาติบนพื้นผิวพระเป็นองค์ตัดสินนะครับองค์นี้ค่อนข้างจะเล็กนะครับค่อนข้างที่จับและลงกล้องลำบากนะครับต้องกราบขออภัยทุกท่านนะครับภาพชัดบ้างเบลอบ้างนี่ ผมต้องกราบขออภัยนะครับเราจะสังเกตเห็นนะครับคราบขี้กรุผสมผสานกับคราบสนิม ของเนื้อชินนะครับองค์นี้ชินตะกั่วนะครับโรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระนะครับส่วนพิมพ์ทรงองค์พระนี่คมสันลึกเด่นชัดเจนสภาพไม่ได้ใช้นะครับองค์นี้ครับเกตเห็นด้านข้างนะครับ ค่อนข้างที่จับลำบากนิดนึงนะครับเรามาดูเนื้อหาสภาพเนื้อชินนะครับ ด้านหลังสังเกตเห็นนะครับคราบขี้กรุผสมผสาน กับคราบ สนิมไขนะครับโรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระด้านหลังเลยนะครับเกตเห็นนะครับด้านข้างนี่ก็เช่นเดียวกันนะครับองค์พระนี่จะบางนิดนึงนะครับ เราก็ จะมาดูสภาพ ความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระกันแบบคร่าวๆนะครับ เราจะสังเกตเห็นนะครับ สภาพพื้นผิวพระนี่คราบสนิมไขผสมผสานกับคราบขี้กรุนะครับ โรยตัวบางๆกระแจกกระจายทั่วพื้นผิวนะครับสังเกตเห็นรอยกระเทาะร่อนของคราบสนิมไขนะครับตรงพระเศียรนะครับ ทางช่องเบญจวรรณนี่ ต้องกราบขอบพระคุณนะครับผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube นะครับส่วนไหนก็ดีไม่ว่าจะเป็นการอธิบายนะครับถูกบ้างผิดบ้างนะครับหรือจะเป็นการลงกล้องนะครับ ชัดบ้างเบลอบ้างนะครับ ผมต้องกราบขออภัยนะครับ ผมพยายามเรียนรู้และพัฒนาให้ดีขึ้นนะครับค่ำคืนนี้เรามาศึกษาเกี่ยวกับคราบสนิมนะครับสนิมไของค์นี้จะออกสนิมแดงนะครับ สภาพพื้นผิวนี่ก็จะยู่จะย่นตามกาลเวลานะครับคราบขี้กรุบางๆนี่ขึ้น ปกคลุมทั่วพื้นผิวขององค์พระเลยนะครับ ค่อนข้างลงกล้องลำบากนิดนึงนะครับ ชัดบ้างเบลอบ้างนี่ต้องกราบขออภัยนะครับสังเกตเห็นคราบสนิมไขนะครับผสมผสานกับคราบขี้กรุด้านหลังนี่ ฝังตัวแน่นจากพื้นด้านในขององค์พระเลยนะครับสังเกตเห็นรอยระเบิดนะครับหรือรอยหลุดร่อนของคราบสนิมไขด้านบนนะครับ คงจะเป็นคลิปสั้นๆนะครับ ออกมาให้แนวทางนะครับ อยากให้ผู้ติดตามและผู้เยี่ยมชมนะครับ คิด วิเคราะห์และแยกแยะตามนะครับโลกโซเชียลของเราเปิดกว้างแล้วนะครับ มีของสนามและของเลียนแบบ ออกมาเล่นนะครับ อยากให้ทุกท่านไปศึกษาให้เด่นชัดให้แน่ชัดก่อนนะครับ มีกลุ่มและบุคคลนะครับ เอาของสนามออกมาเล่นนะครับ ท่านต้องคิดดีๆนะครับกลุ่มและบุคคล พวกนี้นะครับเขาไม่ได้มองท่านเป็นเพื่อนนะครับ เขามองพวกท่านแค่เป็นเหยื่อนะครับ ฝากไว้ให้คิดนะครับสำหรับผู้ติดตามและผู้เยี่ยมชมผมทางช่องทาง YouTube นะครับ เนื้อหาสาระไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับ เรามาดูคราบสนิมไขบวกกับคราบขี้กรุนะครับ สังเกตเห็นรอยกระเทาะร่อนออกของคราบสนิมไขนะครับ วงนี้จะเป็นพระรอดหนองมนนะครับกุวัดหนองมนลพบุรีค่อนข้างหายากนะครับ เห็นนะครับไล่เก็บ รายละเอียดแบบช้าๆนะครับเพื่อเป็นแนวทางนะครับ ต้องกราบขอบพระคุณ เช่นเดียวกันนะครับมีผู้ใหญ่หลายๆท่านนะครับ โทรเข้ามาสอบถามเกี่ยวกับ ราคาเช่าหาพระเครื่องนะครับ เพจเบญจวรรณเรา เปิดชาราคากลางนะครับ ไม่มีราคาแบ่งปันจับต้องได้นะครับ ส่วนท่านใดต้องการราคาแบ่งปันจับต้องได้ท่านต้องไปทางนั้นนะครับไปให้สุดเลยนะครับ เห็นนะครับ สภาพพื้นผิว ตามหลักความเป็นจริงจากองค์พระนะครับ ให้องค์พระเป็นองค์ตัดสินนะครับ ข้างลงกล้องนิดยากลำบากนิดนึงนะครับ เบลอบ้างชัดบ้างนี่ ต้องกราบขออภัยนะครับ พยายามไล่เก็บรายละเอียดให้ ทุกท่านได้ชมกันนะครับ สังเกตเห็นนะครับ คล้ายๆกับคราบลาดำปกคลุมอยู่บนพื้นผิวพระนะครับ สังเกตเห็น คราบสนิมไขนี่หลุดกระเทาะร่อนออกจะเห็นเนื้อในขององค์พระเลยนะครับ โอเคนะครับ เรามาว่ากันแบบคร่าวๆยามค่ำนะครับ ขอให้ เพื่อนๆจาก Facebook ก็ดีตลอดจนผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube นะครับ มีความสุขยามค่ำกับครอบครัวที่บ้าน ส่วนท่านใดกำลังเดินทางนะครับ ก็ขอให้ทุกๆท่านเดินทางถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพทุกๆท่านนะครับ สวัสดีมีความสุขครับทุกๆท่าน